สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Escape Garry's School กันเนาะ เอาละค่ะ เรื่องราว obby ของเราจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นลองเข้าไปเล่นกันเลยจ้า แฮะอะเดะนี่เราถูกขังอยู่ในห้องเรียนอีกแล้วเหรอ
อาจีแล้วทำอะไรผิดอ่ะอ้อม
เอ้ยนี่มันเวลาเลิกเรียนแล้วนะทำไมเราถูกขังอยู่ในห้องเรียนอยู่เลยอะ
น่าดีพี่เคมีนัดที่บ้านด้วยนะเนี่ย
ดูดิ โรงเรียนที่เนี่ยเขามีตำรวจแกรี่คอยเฝ้าอยู่ด้วยอะออกทางด้านหน้าโรงเรียนไม่ได้ ถ้างั้นก็ออกทางอื่นก็แล้วกัน ไปตามลูกศรกันเลยนะ
ล็อกเกอร์ก็เปิดไม่ได้เลยอ่ะเราจะเอาชีวิตเราได้ยังไงเนี่ยอาหารอาหารก็ไม่มีเลย
แล้วเข้าแล้วเข้าตามมาตามมา
รอด้วยรอด้วย
มาเร็วมาเร็วทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวเขาจะพาหนีเอง
อุ้ยนั่นมันห้องแอร์นี่นะ
นี่ไงพี่เคนทางหนีของเรา
โอ้โหอันเนี้ยพันช์
ช่องลับ <laughs> ช่องแอร์ลับ
<laughs> ตู้แหกเลยทีเดียว
<laughs> เฮ้ยต้องใช้เมาส์ต่อยเหรอ เฮ้ยเปิดไม่ยากนะ มันไม่ได้ล็อกประตู ลงมาเร็ว แต่ว่าต้องกระโดดขึ้นไปบนแผ่นหินพวกนี้นะ
อันนี้แหละที่ยากเฮ้ยระวังนะอันเนี้ย
มันค่อนข้างจะห่างกันนิดนึงนะ แต่ว่าก็พอจะได้อยู่นะ แต่ว่ากระโปรงมันบังอะเนาะ พี่เคนว่าเจ้าตำรวจแกรี่เขาจะตามเรามาอีกหรือเปล่าวะ
ตามมาสิไม่เหลือหรอก
เปิดสวิตช์ก่อนละกัน เฮ้ยโรงเรียนมีนิรภัยแบบนี้ด้วยเหรอ
อ่ะเฮ้ยแล้วโรงเรียนเขาไม่ทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิโรงเรียนเขามีแบบว่าแผ่นเลื่อนนิรภัยแบบนี้ด้วยเหรออ๋อ
<laughs> เอาไม่ขนของเหรอ งงจุงเบย
ข้างล่างมีกับดักหนามอยู่ข้างล่าง ระวังตัวด้วยนะพี่เคน
ไปด้วยดีหูไม่รอเลยอ่ะ
ทำไมคุณครูตำรวจแกรี่ถึงได้วางกับดักล่อพวกเราไว้แบบเนี้ย
ฮึบไปนะโอ้ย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 เกือบเกือบฮึบมาแล้วโอ้ย
ทำไมเขาถึงไม่ให้เรากลับบ้านน่ะ เพราะอะไรอ่ะหรือว่า
เขาอาจจะอยากให้เราอยู่เล่นเป็นเพื่อนก็ได้นะ
เขามีแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่างอ่ะ เขาต้องการจะขังทรมานเด็กๆไว้ที่โรงเรียนหรือเปล่า
อ้ามาไม่นะพี่เคนไม่อยากโดนทรมาน
นี่เขาเห็นโรงเรียนเป็นคุกไปแล้วเหรอไม่ได้การแล้วพี่เคน เราต้องแหกคุกเอ้ยไม่ใช่แหกโรงเรียนกันแล้ว นี่นี่นี่พี่เคน อย่าว่าอย่างว่าอย่างงุ้นงี้อย่างนั้นเลยนะ เราไม่ได้โดดเรียนนะ เพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกเรียนแล้วตั้งหากเราแล้วเขาว่านะ ที่ช่องแอร์ที่เนี่ยมันต้องเป็นเขาวงกตแน่ๆเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยแต่ว่าเราออกมาได้แล้ว
อุ้ยบอกเลยเรื่องแหกโรงเรียนเนี่ยถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจแกรี่อยู่ตรงนู้นอย่าให้เขาเห็นเรานะ
อาจีจะไปทำไมไม่เขาเห็นน่ะ
ห้องเรียนเข้าไม่ได้สักห้องเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
โอ้ยเขาเห็นเราแล้วอ้อมว้าโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเร็วเข้าเร็วเข้าไปทางไหนดีล่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วชิดก้นมาก
กุญแจกุญแจ
ชิดสุดๆเลยโอ้ยจะโดนตะบองตีก้นแล้วโอ้กุญแจกุญแจหยิบไม่ได้อ้าหยิบกุญแจไม่ได้เออโอ้
เฮ้ยมีกุญแจแล้ว เฮ้ยตีด้วยตะบองเลยเหรอ คุณครูตำรวจแกรี่
ตัวเย่
โอ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาวิ่งไล่จับกันนะโอ้ยเราเขาจับเราทันแล้วเออเออคือพี่เคน
เอาเฮ้ยตัวเย่เป็นเพื่อนแล้ว
เอ้ย
โอ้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 โดนอีกแล้ว
สตันไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยหยุดชะงักไม่ได้เลยอ่ะดูดิเขาไล่หวดเราไม่หยุดเลยอ่ะ
น่าดิอุ้ย เขาไล่เราเร็วมากเลยนะเนี่ย
กุญแจสีแท่งได้มาแล้วคราวนี้แหละไม่โดนแง้มแง้ม
เฮ้ยพี่เกยังไม่ได้กุญแจเลย
ไปก่อนนะ <laughs> แน่จริงก็ตามไม่ทัน คุณครูตำรวจแกรี่
หยิบกุญแจเผื่อหน่อยดิ
ไม่ทันเด็กใช่ไหมยังไงยังไงเราก็ได้กุญแจมาแล้วหนีได้อยู่แล้วล่ะนั่นไงประตูอยู่นั่นจะล็อกประตูเหรอเรามีกุญแจสักอย่างน่ะเดี๋ยวเราไปห้องไหนต่อเนี่ยเฮ้ยเขายังตามมาอยู่เลยอะ
เอาเฮ้ยจริงดิ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำผู้หญิงก่อน
เอ้ยเขาตามมาจริงด้วยอ่ะ
พี่เคนเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว
ห้องน้ำเหรอยิงชายยิงชาย
เฮ้ยเข้าห้องไหนก็ได้เข้าสักห้องเฮ้ย
เฮ้ยยิงแล้วกัน ไม่ทันแล้ว
นี่มันห้องน้ำผู้หญิงเข้ามาทำหยัง
เอาเหรอไม่ทันแล้ว
เอ้ย
เห็นประตูมันสวยดี
เดี๋ยวกันนี่นี่พี่เคนมีทางลับเห็นเปล่า
เอาเฮ้ย ใครมาขุดรูไว้ตรงนี้เนี่ย
มีเพื่อนมาขุดหลุมมาให้เราแล้วล่ะเราลงหลุมกันมาแล้วนะ
แล้วว่าแต่ว่าเพื่อนของเราเข้าไปไหนอ่ะ
แต่ว่า เอ้ยมันลงไปได้อีกเหรอนี่มันมีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยเหมือนคุกใต้ดินเลยดูสิ
ใต้โรงเรียนแห่งนี้มีเหมืองใต้ดินด้วยเหรอจะว่าไปมันก็คล้ายๆกับคุกใต้ดินจริงๆเลยเนี่ย
พี่เคนว่านะโรงเรียนที่นี่มันไม่ชอบมาพากลไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นโรงเรียนของตำรวจหรือเปล่าอ่ะเขาถึงได้มีคุกอยู่ข้างหลังข้างใต้แบบเนี้ย
โอ้ไม่พี่เคนยังไม่อยากติดคุก
<laughs> เราไม่ติดหรอกแต่ว่าเราอาจจะตกลงไปตายก็ได้นะ
ตกลงไปได้สุกเลยนะอร่อยเหาะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดไงอ่ะอ๋อมันต้องสับคันโยกก่อนเหรอ
ก่อนจะติดคุกพี่เคนนึกออกแล้วว่าพี่เคนทำอะไรผิดน่ะ
พี่เคนลืมส่งการบ้านใช่ไหมพี่เคนลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูใช่ไหม
อ้วนมาโหดร้ายกว่านั้นอีกนะอ้อมพี่เคนเนี่ยแอบหยิบลูกอมในห้องอาจารย์ใหญ่กินเข้าไปเม็ดนึงอะดิ
ฮะพี่เคนแอบกินขนมในห้องเรียนเหรอ
โอ้ไม
ถึงว่าดิ่เราไม่ได้กลับบ้านกันนะ
ไม่น่ารอดนะเนี่ยพี่เคนว่านะอ้อมเรามาถึงขนาดนี้แล้วคุณตำรวจเขาคงตามเราไม่ทันแล้วล่ะตู้ตาขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันยังมีกับดักอยู่นะพี่เคน
โอ้โหนั่นไงข้างหน้า
มาแล้วตาแดงมาเลยคุณตำรวจแกรี่
โอ้โหมาเป็นไซบอร์กหุ่นยนต์เลย
ว้าวเขาจับเรา โอ้ยเขากลายเป็นหุ่นยนต์ตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่ามีตำรวจแกรี่หลายคนเนี่ยดูดิ
อุ้ยทำไมพี่เคนตัวแย่มาอยู่ฝั่งเนี่ย
เฮ้ยกระโดดขึ้นมาบนกล่องกันนะบนกล่องอะสูงอยู่
แมปเขาไม่ save ให้พี่เคนนะเนี่ย
พอได้อยู่นะ เอาเหรอไม่เป็นไรกระโดดใหม่ก็ได้พี่เคน
เอาเฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาล่วงหน้าไปก่อนนะ
แล้วเขาจะ save ให้พี่เคนไหมเนี่ยแย่แล้ว
save ดิ save มาแล้วมาแล้วทางนี้
มาแล้วมาแล้ว save ไม่ save ไม่รู้แต่มาแล้วว้าวเฮ้อเฮ้อโอ้ตายเลย
ระวังระวังเฮ้ยเบรกก่อน เอาเบรกไม่ทันเหรอ
ลืมเบรกก็ดิ
<laughs> ต้องมาหลบตรงนี้ก่อน
โอ้แล้วก็ไม่บอกตัวแย่เลย
อ๋อมีกับดักเฮ้ยพี่เคนโดนทับเต็มๆเลยกลายเป็นกล้วยปิ้งเลยอ่ะโอ้ยแย่แล้วพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งทำไงดีล่ะเนี่ย
หลับสเบย เอามาตัวบังที่ไหน
บังไงอ่ะ
โอ้ โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
<laughs> ตัวเขาเล็กนิดเดียวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ยเกือบไป
พอดีโดนทับพอทั้งคู่อ่ะ อะไรพี่เคนตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ
จริงนี่ไม่มีไอ้รูปเมื่อกี้มาอีกนะ
อืม ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีแล้วล่ะเขาดูแล้วทางโล่งโปร่งสะดวกนี่แต่ว่ามันไปทางไหนทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยซี่โครงหักด้วยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ้าวดูดิ
อาจจะไปทางนี้ก็ได้นะลองไปดูกันเฮ้ยมันต้องไปไกลกว่านี้เหรออ่า
แน่ใจนะไม่ใช่เลี้ยวแยกเมื่อกี้อ่ะ
มันดูลึกลับยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่พี่เคนว่าเราต้องไปทางนู้นไม่ใช่หรอ
มันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่เคนตามลูกศรไป
ไม่หลงนะ
เฮ้ยไปประตูกันเฮ้ยนี่มันโรงอาหารโรงเรียนนี่นะ
อู้หาอุ้ยกำลังหิวเลยรู้ใจมีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้ดูดิเขาเก็บอาหารซะเรียบเลย
เฮ้ยหิวแล้วอ่ะโรงอาหารมีอะไรให้กินมั่งเนี่ยมีหวานเย็นให้เรากินด้วยล่ะเอ้ยมีของให้เรากินตู้กดน้ำเครื่องดื่มเอ้ยเครื่องดื่มเกลือแร่โหกินแล้วระเบิดพลัง speed
โอ้โหเป็น The Flash เลยเร็วสะใจ
เฮ้ยไปแล้วนะฟาบนี่ฟาบ
หัวใจสุดขีดเลือดพุ่งพล่าน
ไงล่ะไงล่ะเออฮือล่วง
อ้าวเฮ้ยอันเนี้ยไปแล้ว
<laughs> ไปไม่ถึงฝั่งฝันไม่เป็นไร
ไปไปเอาไหมเอาไหม
เครื่องดื่มเกลือแร่ยังใช้ได้ผลอยู่ยังมีเอฟเฟกต์อยู่เรายังไปเรื่อยๆ
นี่เลย super speed แหกโค้ง
ฮับ ชะฮับ อย่าเพิ่งแหกโค้งแหกโค้งมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ
โอ้ยแล้วข้างล่างมันอะไรอะนะ
ข้างล่างอะเหรอก็เหมือนกับเราตกตึกไง
โอ้ไม
ถ้าตกลงไปก็กระดูกหักหมดเลยดิ
่ แล้วโรงเรียนเขาเอาตรงนี้ไปทำไมเนี่ย
<laughs> เอาไว้ฝึกความอดทนกับความว่องไวของเรามั้งอะไรพี่เคนไถขึ้นมาเลยระวังนะเบรกดีๆนะ
หลังจากเจอโรงเรียนนี้เข้าไปนะพี่เคนขอกลับไปเป็นหนอนหนังสือในห้องสมุดเหมือนเดิมดีกว่านะ
ตรงเนี้ยมันหมิ่นเมมากเลยล่ะให้เขาถึงแล้วนะมาแล้วทางนี้
อีกนิดเดียวอุ้ยทำไมทางมันไกลขนาดนี้นะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาปีนขึ้นบันไดไปก่อนนะเขาล่วงหน้าไปก่อนเลย
มีบันไดด้วยเหรอโอ้ไม่รอดแน่เลยเรา
เฮ้ยพ้นแล้วประตูทางออกไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่เคนทางนี้เร็วเอ้าน้องโกโกวาเหรอ
โอ้โหชัดเลย
ไอ้ <laughs> ทำไมคุณตำรวจแกรี่กลายเป็นโกโกวาไปแล้วอ่ะ
คุณตำรวจใส่กระโปรงให้ดูดิแอปแบลหน้าดูเลย
กลายเป็นสควิดเกมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยแย่แล้ว
ค่อยๆไปหยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยพี่เคนใจเย็นๆ
ตอนใจนิ่งๆนะใจนิ่งๆนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายังเอายังไปแล้วไปแล้ว
รอสีเขียวก่อนสีเขียวไปได้เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วระวังระวังระวัง
โอ้โอ้โอ้ยหยุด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 
หยุดเฮ้ยเขายังชั่วหยุดทันนะเนี่ย
อุ้ยเสียวเวอร์เอายังเอายังไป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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ๋อโอ้อุ้ย
ระวังระวังนะเตรียมหยุดเตรียมหยุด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 
หันหลังอยู่หันหลังโอ้ยหันมาแล้วอุ้ยหน้ายังหลอนเลยอะ
เฮ้ย ยังหยุดทันอยู่ดูดิเหมือนเขาใส่กระโปรงด้วยปะ
จะหันมาทำไมบ่อยๆเนี่ย
<laughs> เอ้ยเขาขู่เลยนะระวังเขาขู่นะพี่เคน
อีกนิดเดียวอ้าอุ้ยเกือบ
อีกแค่ครั้งเดียวก็จะพ้นแล้วล่ะอะไรพี่เคนจะพ้นแล้วนี่พ้นแล้วพ้นแล้ว
ตอนนี้มีลูกหลอกอยู่ดีหันฟึบนะ
เลยเส้นสีแดงนี่ก็พ้นแล้วล่ะเปิดประตูเข้าไปก่อน
โอ้โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
อุ้ย อันนี้เขาให้เราทำอะไรหยิบคีย์การ์ดเหรออ๋อหยิบคีย์การ์ดแต่ว่าเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยเก็บไปได้แล้วนะนี่ไงเขาให้เรากดปุ่มสีแดงแล้วก็หยิบบันไดมา
หาไปทำอะไรแอร์พังเหรอ
ไม่ใช่เราปีนขึ้นไปบนช่องแอร์ไง
อ๋อว่าเป็นอย่างนี้นี่เองวิล้ำลึก
แต่ว่าบันไดมันใหญ่มากเลยมันก็แบบว่ากระโดดลำบากนิดนึงอะนะ
ไปด้วยดิไปด้วยไปด้วย
เพราะว่าพวกเราตัวเตี้ยมากเลยอะ
ตั้งบันไดกันโอ้โหเมซี่มันสูงจุง
เรายังตัวเล็กอยู่เลยอะเราเลยแบบปีนบันไดลำบากเลยนะ
โอ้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 บันไดขยับขยับโอ้ยหน้าที่หมูวะโอ้ยบันไดล้มเลย
วันนี้มันจะได้ปีนไหมเนี่ย
ทุกคนอย่าเพิ่งแย่งกันเดี๋ยวโอ้โห
<laughs> วันนี้จะขึ้นได้ปะเนี่ย
ไปแล้วรอด้วยรอด้วยโอ้โหบันไดจะล้มแล้ว
แล้วก็สับคันโยกแล้วก็ลูดคีย์การ์ดอ๋อคีย์การ์ดใช้ไว้ตรงนี้นี่เองใช้มาต่อพื้นแตกตรงนี้โอเคพี่เคนเราไปต่อกันแล้วล่ะ
รอด้วย ยังไม่โอเค
เฮ้ยมีกับดักข้างล่างด้วยเหรออู้มีกับดักหนามด้วยต้องกระโดดแบบชิดขอบมากๆเลยอ่ะ
อุ้ยขึ้นได้สักที ว่าจะติดอยู่ข้างล่างซะเนี่ย
เอาขึ้นบันไดไปก่อนนะระวังหน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาปีนขึ้นบันไดไปก่อนนะเฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะเฮ้ยอะไรอะเนี่ย
อ๋อกดสวิตช์แล้วก็ต่อแผ่นนี่ไงต่อแผ่นเหล็กเนี่ย
แล้วพื้นก็หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ต่อแผ่นเหล็กก็เออโอ้ตุย
อ้าวตุย
ฮะตกลงไปได้ยังไงเนี่ยแสดงว่าแผ่นไม้มันขยับได้เหรอค่อยๆต่อพี่เคนเอ้า
นี่เขาต้องวางให้มั่นคงนะอันเนี้ยรู้เปล่า เอาเครื่องกลางไม่ได้นะ
เอ้าเอาเนี่ยวางยังไงเนี่ย
นี่เลยต้องวางแบบพี่เคนนี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า
อ๋อ อ๋อวางแบบนี้เหรอเขาว่าเราแย่งกันวางหรือเปล่าวะ
น่าดิเอา
เฮ้ย
ไปเลย หลับสบาย
มันแย่งกันวางอะดีมันเลยกระเด้งใช่เปล่า
นี่เลยมาคนหล่อย่อมไปที่หนึ่ง
อ๋อ วางแบบนี้จริงๆอ่ะมันใช้แค่แผ่นสองแผ่นก็พอแล้วนะแล้วก็ยกวางยกวางที่อื่นต่อได้อะนะ
เอาจริงดิ
อืมใช่เพราะว่าถ้าใช้หลายแผ่นอาจจะตีกันก็ได้นะ
เฮ้ยเราต้องเบาใจ
เราจะลองวางดูสักสามแผ่นก็แล้วกันว่ามันเล็งยากกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเล็งก่อนเล็งก่อนเถอะ
เล่นดีๆนะเดี๋ยวหน้าทิ่มนะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันวุ่นวายมากเลย
อีกอันเดียวอีกอันเดียว
อืมแผ่นเดียวแผ่นเดียวอีกแผ่นเดียวไหวเปล่าไหวเปล่าเอ้ามันหล่นลงไปข้างล่างเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะเก็บได้หรือเปล่าอ่ะอ๋อเก็บได้เก็บได้นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วพี่เคนเฮ้ย
เอาเหรอพี่เคนก็บอกต้องกด reset ตั้งนานน่ะ
แผ่นสุดท้ายแล้ว นี่ไงเขามาถึงแล้วนะ
รอด้วย
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
ฮึบฮึบกระดึบกระดึบ
ใช้แค่แผ่นเดียวก็พอ
โอ้ยเสียวจุงไม่เอาชอบชัวร์
โอ้ยมันเสียเวลาพี่เคน
นี่เลยมาละฮึบฮึบ
แผ่นเดียวก็พอ
นี่แหละตีหัวอันเนียเลย
เราถึงแล้วไปแล้วอืมตอนนี้ต้องยกกล่องนะเอากล่องมาวางตรงนี้ตรงกรอบสีฟ้าๆแบบนี้เราถึงจะปีนขึ้นไปได้อะนะ
โอ้โรงเรียนนี้เขาใช้แรงงานเด็กจุงเบย
โอ้ยก็เราเป็นเด็กอะดูดิตัวเราเล็กอะมันเลยต้องแบบว่าใช้ของปีนขึ้นไปแทนอะอะไรพี่เคนเราไม่โผล่อีกห้องแล้วนะไม่รู้ห้องอะไรอะเป็นห้องอาจารย์ใหญ่หรือเปล่าอะโอ้ยถ้าจ้าเอ๋ผอจะทำยังไงอะ
ยกกล่องมันหนักกันเนี่ย อาจี อ่ะพี่เคก็หยิบลูกอมเข้ามากินอีกไง
เฮ้ยน่าไปก่อนไปก่อนแล้วใครว่ากันคุณตำรวจแกรี่อยู่แถวนี้หรือเปล่านะทางนั้นไปไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้แหละ
อุ้ยระวังนะ
เอ้ยนี่คือใครอ่ะ
นี่ไงห้องผอจริงด้วย
เอ้ยห้องครูใหญ่คุณครูใหญ่กำลังหลับอยู่เออละเมอด้วยละเมอด้วยมือยังถือไม้บรรทัดอยู่เลยอ่ะลองหาของก่อนดิเอ้ยพี่เคนตรงชั้นวางหนังสือมีประตูลับอุโมงค์ไปต่อด้วยล่ะ
อุ้ยคนขอกๆเลย เฮ้ยประตูลับเหรอ ไปด้วยไปด้วย
ไปก่อนไปก่อนหุยนี่ห้องสมุดลับของคุณครูใหญ่เหรอเนี่ย
เย้อิสรภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่อิสรภาพดูเหมือนกับว่าจะเป็นห้องชั้นหนังสือของคุณครูใหญ่นะ
อ้าวมันออกมา
อ้าวคุณครูใหญ่ตื่นแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วตื่นแล้วจริงด้วย
แย่แล้วแย่แล้ว คุณครูใหญ่ตามมาแล้ว
มีไม้บรรทัดด้วย
เฮ้ยกุญแจกุญแจเห็นกุญแจแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวเย่
ระวังระวังโอ๊ยตามมาแล้วเออคุณครูใหญ่จับเขาได้แล้วใครแต่นี้ไปไหนล่ะเด็กน้อย
ไม่รอด จะท่าโป้งหนึ่งของคุณครูใหญ่ตุยเลย
นี่พวกเธอจะโดดเรียนกันใช่ไหม
จะมาเลิกเรียนนะคุณครู
ฉันไม่ให้พวกเธอโดดเรียนหรอกเธอจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีทางได้กลับบ้าน
โอ้ไม่
จะต้องทำกันบ้านคัดลายมือหนึ่งร้อยหน้า
เดี๋ยวพี่เกต้องกลับไปเก็บแม่นะครับคุณครู
โอ้จะให้เราอยู่คัดใต้มือเหรอโอ้โหไม่ไหวหรอกนะเอ้ยเปิดประตูได้แล้วพี่เคนเอากุญแจมาไขเร็ว
มาแล้วมาแล้วคลิกคลิกคลิกเย้
นี่นี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ก่อนแล้วนี่กดลิฟต์ตรงนี้นั่นล่ะนั่นล่ะพี่เคนเดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวเขาไปรอข้างบน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลิฟต์มันไม่ค่อยมั่นคงเลยอะทำไมมันขึ้นไม่พร้อมกันแล้วเนี่ยพี่เคนเห็นเท้าอีกคนด้วย
ก็มันเป็นลิฟต์ไม้อะนะต้องทำใจนิดนึงอะเนาะ
อุ้ยน่ากลัวจุง
เอ้ยถึงแล้วข้างบนเอ้ายังไม่ใช่ทางออกอีกเหรอแล้วทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่เรามาถูกทางกันแล้วใช่เปล่าเฮ้ยพี่เคนข้างล่างมีอะไรอะเปล่าอ่ะเขาลองไปดูข้างล่างแป๊บนึงได้ปะ
มาแล้วใช่ไหม แน่ใจแล้วว่าทางนี้อ่ะ
อืมข้างล่างมีอะไรเปล่าอ่ะมีอะไรให้เราเก็บมา
ไม่ใช่วนไปวนมาแล้วกลับไปติดคุกใหม่นะเนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนี่พี่เคนข้างล่างไม่มีอะไรไม่ต้องลงไปนะ
ทางนู้นเหรอ
อืมลองไปข้างหน้าดูดิ
มาเร็วมาเร็ววนไปทำไมเนี่ยซนจุงเบยนั่นอันเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยสไลเดอร์ยักษ์คืออ้าว
ว้าวโห
อ้าวโอ้โหเอาไม้ติดอ่ะทำไมเออฮะอ่ะล่องลอย
อ้าวเฮ้ย โอ้ค่อยๆ slow life รอด้ว
โอ้โห ลอยละล่อง
ย
มี slow motion ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ดูดิติดแงกอยู่นู่นเลยอ่ะ <laughs> ไปก่อนพี่มันไดเหล็กขึ้นมาก่อน
อุ้ยพี่เคนนี่กลิ่นประตูทางออกล่ะฟิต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 นั่นไง
เฮ้ยประตูสู่อิสรภาพเอาไม่ใช่
เย้ชโย อ้าวเฮ้ย
นี่มันโรงเรียนห้องล็อกเกอร์นี่เอาแล้วประตูออกอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไม่นี่เรากลับมาด่านหนึ่งรอบแล้วเนี่ย
นั่นไงประตูทางออกอยู่อีกชั้นหนึ่ง
เอ๊ะว่าแต่ว่าข้างหน้าอะไรอ่ะ
ข้างหน้าของเราประตูทางออกเอ้ย
อะไรแวบๆอ่ะอ้อม
คุณครูตำรวจแกรี่ยักษ์เขาคอยเล่นงานเราอยู่ข้างนอกไงเอ้ยทางเราต้องดวลกับเขาซะหน่อยแล้ว
โอ้ยคุณครูใหญ่ขึ้นขับหุ่นยนต์กันดั้มเลยอ่ะเนี่ยโอ้คุณกระป๋องเลย
อ๋อ นี่มันสนามฟุตบอลนี่นะ
ยิงเลยนี่ต้องยิง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจร่มๆอู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าโกกันหรือเปล่าวันนี้เนี่ยอ๋อคุณตำรวจแกรี่มิสเตอร์แกรี่ยังโหดอ่ะ
ยิงเลยฮอทดอกนะ นี่เลยเราต้องยิงฮอทดอกให้คุณครูใหญ่กินกินให้อิ่มไปเลยนะ
เขากลายเป็นตำรวจหุ่นยนต์ยักษ์ไปแล้วอ่ะเฮ้ยดูดิโอ้เขาทิ้งตอร์ปิโดใส่เขาด้วยอ่ะยิงก่อนแล้วนี่ตั้งซึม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 
โอ้ไม่ไม่น่ารอดนะเนี่ยขอสั่งเสียก่อนตายได้ไหม
ปังปังปังเอ้ยเดี๋ยวแท้ๆเพิ่งพี่เคนมันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ
โอ้ยมันโหดร้ายมากมันชิดก้นพี่เคนมากเลยตอนนี้
มันก็พอจะยิงโดนอยู่บ้างอะนะเดี๋ยวมันจะตายแล้วพี่เคนมิสเตอร์แกรี่ตายแล้วเอาตุยเย่ไปแล้ว
มาแชร์ damage ไปหน่อย อ่ะตัวเย่แล้วเหรอ
<laughs> ใช่แล้วหุ้ยมีที่ให้แปลงร่างด้วยเหรอ
โอ้ยยังเลยของเคนยังเลย
นี่ไงนี่ไงเราสามารถแปลงร่างเป็นคุณตำรวจแกรี่ได้ด้วยล่ะไปเฝ้าโรงเรียนต่อดีกว่าแค่นี้แหละเราก็จะเนียนแล้ว
โอ้โอ้คุณครูใหญ่คุณครูใหญ่จะมาตีก้นพี่เคนแล้วอ้ามช่วยด้วยว้าคุณครูใหญ่ตัวเล็กโอ้คุณครูใหญ่มาจากไหนโอ้คุณครูใหญ่มากันสองคนเลยโอ้ใครก็ได้ช่วยทีโอ้
ไหนไหน เขาเอง เขากับน้องอ่ะ
ย แย่แล้วแย่แล้วคุณครูใหญ่จะจับพี่เคนได้แล้วช่วยด้วยอ้ามไปแล้ว
ยิงตัวใหญ่ดิให้ยิงตัวใหญ่ไว้ก่อนดิ
ว้า ใครก็ได้ช่วยพี่เคนด้วย
แล้วเสร็จยังเนี่ยโอ้พี่เคนอ่ะแพ้เหงียมเหงียมเลยอ่ะ
อ๋อรักไก่
ก็โอเคค่ะเราก็เล่น Garry's School Obby ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ Obby น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผู้เนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
งั้นวันนี้ต้องไปพักก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย